สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาทำเมนูง่ายๆเป็นสปาเก๊ตตี้ซอสเนื้อบดกันนะคะ ทำง่ายแล้วก็อร่อยค่ะ เดี๋ยวมาดูวิธีทำกันเลยนะคะ เมื่อเราต้มเส้นจนสุกแล้วก็นำไปรินน้ำออกนะคะ ใส่กระชอนแบบนี้ และก็เทน้ำมันลงสักเล็กน้อยค่ะ คนผสมเพื่อไม่ให้เส้นเขาติดกันนะคะ ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะคะ สำหรับสปาเกตตี้ที่เราทำเองที่บ้านนะคะ ก็ทำง่ายๆรสชาติที่เราต้องการนะคะ ชอบรสชาติแบบไหนก็สามารถปรุงเพิ่มเติมตามรสชาติที่เราชอบที่เราต้องการได้เลยนะคะ สำหรับชีสจะโรยหน้าหรือจะไม่โรยก็ได้นะคะ จริงๆแล้วต้องใช้เป็นชีสป่นนะคะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ทำง่ายแล้วก็อร่อยด้วยค่ะ สามารถใส่ตู้เย็นไว้ได้ แล้วก็นำออกมารับประทานในเวลาที่ต้องการนะคะ